กูก็จะบอกตรงๆ บอกแบบตรงๆเลยนะ กูมีแค่ดาบ ก็เราก็ดวลกันมาหลายปีแล้วนะ พวกมึงก็มีทั้งอำนาจ มีทั้งคน มีทั้งเงิน แต่พวกมึงเดสมอเร่ว่ะ ไหนลองใช้อำนาจดูสิ เห็นว่ามีอำนาจ กำลังคนเท่าไหร่ อ่า ต้องให้ เอ่อ เพื่อนๆ แล้วก็ ญาติ แล้วก็พ่อกับแม่ของไอเวนนี่แหละ บอกกำลัง อืมพลให้หน่อยดิ แต่มันมีแค่ดาบนะ กำลังพลเมืองทางทหารมัน ให้มันรู้กันดิ แล้วก็พลเมืองทางทหารภายในที่ว่ารู้เห็นก็ระวังโดนเก็บนะ ระวังตัวด้วย เพราะว่ามันก็ไม่รู้มันฝั่งกลุ่มไหนแล้ว ทั้งไทย ทั้งเพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกัน เดี๋ยวเจอเอง ให้ตายกันก่อน